พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมมาระโกบทที่สิบสี่ การทรงพยากรณ์ถึงเรื่องที่เปโตรจะปฏิเสธ เมื่อร้องเพลงสรรเสริญแล้ว พวกเขาก็พากันไปที่ภูเขามะกอกเทศ พระเยซูตรัสกับพวกสาวกว่า พวกท่านทุกคนจะทิ้งเรา เพราะมีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า เราจะประหารผู้เลี้ยงแกะ และแกะฝูงนั้นจะกระจัดกระจายไป แต่หลังจากพระเจ้าทรงทำให้เราเป็นขึ้นมาแล้ว เราจะไปยังแคว้นกาลิลีก่อนพวกท่าน เปโตรทูลพระองค์ว่า แม้ว่าทุกคนจะทิ้งพระองค์ แต่ข้าพระองค์จะไม่ทิ้งพระองค์ พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า เราบอกความจริงกับท่านว่า ในวันนี้ คือในคืนนี้เอง ก่อนไก่ขันสองหน ท่านจะปฏิเสธเราสามครั้ง แต่เปโตรทูลยืนยันว่า แม้ว่าข้าพระองค์จะต้องตายกับพระองค์ ข้าพระองค์ก็จะไม่ปฏิเสธพระองค์เลย เหล่าสาวกก็ทูลเช่นนั้นเหมือนกันทุกคน การทรงอธิษฐานในสวนเกทเสมนี แล้วพระเยซูกับเหล่าสาวกมายังที่แห่งหนึ่ง ชื่อเกทเสมนี พระองค์ตรัสกับสาวกของพระองค์ว่า จงนั่งอยู่ที่นี่ขณะที่เราไปอธิษฐาน พระองค์ก็พาเปโตร ยากอบ และยอห์นไปด้วย แล้วพระองค์ทรงเป็นทุกข์และหนักพระทัยอย่างยิ่ง จึงตรัสกับเหล่าสาวกว่า ใจเราเป็นทุกข์แทบจะตาย จงเฝ้าอยู่ที่นี่เถิด แล้วเสด็จต่อไปอีกหน่อยหนึ่ง ซบพระกายลงที่ดิน อธิษฐานว่า ถ้าเป็นได้ ขอให้ชั่วโมงนี้ผ่านพ้นไปจากพระองค์ พระองค์ทูลว่า อับบา พ่อ ทุกสิ่งเป็นได้สำหรับพระองค์ ขอโปรดให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์เถิด แต่อย่าให้เป็นไปตามใจปรารถนาของข้าพระองค์ แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ เมื่อเสด็จกลับมา พระองค์ทอดพระเนตรเห็นพวกสาวกนอนหลับอยู่ จึงตรัสกับเปโตรว่า ซิโมนเอ๋ย ท่านยังนอนหลับหรือ จะเฝ้าอยู่สักชั่วโมงเดียวไม่ได้หรือ ท่านทั้งหลายจงเฝ้าระวัง และอธิษฐานเพื่อจะไม่ถูกการทดลอง จิตวิญญาณพร้อมแล้วก็จริง แต่กายยังอ่อนกำลัง พระองค์จึงเสด็จไปอธิษฐานอีกครั้งหนึ่ง ตรัสถ้อยคำเหมือนครั้งก่อน เมื่อเสด็จกลับมาอีก ก็ทอดพระเนตรเห็นพวกสาวกนอนหลับอยู่ เพราะตาของพวกเขาลืมไม่ขึ้น พวกเขาไม่รู้ว่าจะทูลพระองค์อย่างไร เมื่อเสด็จกลับมาครั้งที่สาม พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า พวกท่านยังจะนอนพักเหนื่อยต่อไปอีกหรือ พอเถอะ นี่แน่ เวลาที่บุตรมนุษย์ถูกมอบไว้ในมือของคนบาปนั้นมาถึงแล้ว ลุกขึ้นไปกันเถิด คนที่ทรยศเรามาใกล้แล้ว การทรยศและการจับกุมพระเยซู พระองค์ตรัสยังไม่ทันขาดคำ ทันใดนั้นยูดาสซึ่งเป็นคนหนึ่งในพวกสาวกสิบสองคนนั้น ก็มาหาพระองค์ พร้อมกับฝูงชนที่ถือดาบถือไม้ตะบอง ซึ่งเป็นคนของพวกหัวหน้าปุโรหิต พวกธรรมจารย์ และพวกผู้ใหญ่ คนที่ทรยศพระองค์ก็ให้สัญญาณกับพวกเขาว่า เราจูบคำนับใคร ก็คือคนนั้นแหละ จงจับและคุมตัวเขาไปให้แน่นหนา แล้วยูดาสก็ตรงมาหาพระองค์ทันทีทูลว่า พระอาจารย์และจูบพระองค์ คนเหล่านั้นก็เข้าไปจับกุมพระองค์ แต่มีคนหนึ่งที่ยืนอยู่ที่นั่น ชักดาบออก ฟันหูทาสของมหาปุโรหิตขาด พระเยซูตรัสกับคนเหล่านั้นว่า พวกท่านเห็นเราเป็นโจรหรือ ถึงได้ถือดาบถือตะบองออกมาจับเรา เราอยู่กับพวกท่านทุกวัน และสั่งสอนในบริเวณพระวิหาร แต่พวกท่านก็ไม่ได้จับเรา แต่ทุกอย่างจะต้องสำเร็จตามพระคัมภีร์ แล้วสาวกทั้งหมดก็ละทิ้งพระองค์ไว้และพากันหนีไป ชายหนุ่มคนที่หนีไป มีชายหนุ่มคนหนึ่ง นุ่งห่มเพียงแค่ผ้าป่านผืนหนึ่ง ตามพระองค์ไป คนเหล่านั้นก็จับชายหนุ่มคนนั้น แต่เขาสลัดผ้าป่านผืนนั้น ทิ้งแล้วเปลือยกายหนีไป